Praise the Lord. Repent ye and believe the gospel, for the kingdom of heaven is at hand. การเทศนาจากพระคำของพระเจ้า พระเจ้าเตรียมเวลาที่จะพิพากษาโลกนี้ด้วยความชอบธรรมของพระองค์ และถึงเวลาแล้วที่จะพระเจ้าจะพิพากษาโลกนี้โดยบุตรของพระองค์ โดยพระเยซูคริสต์และพระเจ้าบังคับให้พวกเรามนุษย์ทั้งหลายต้องกลับใจเสียใหม่ พระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้แล้ว อาณาจักรของพระเจ้ากำลังจะเสด็จมาในโลกนี้แต่มนุษย์ทั่วโลกไม่พร้อมที่จะรับพระเยซูคริสต์ พระเยซูเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แล้วพระเยซูทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลย จงกลับใจเสียใหม่ พระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้ท่าน พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังจะเสด็จมาเพื่อพิพากษาเมื่อโลกนี้ พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์เหนือบนพระทั้งปวง พระเยซูเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ พระเยซูเท่านั้นเกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยครับ ด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราจึงไรรอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใดฟ้าและสวรรค์แต่โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วยพระเยซูรักท่านพระเยซูมาเพื่อท่านพระเยซูได้บุญไม้กางเขนเพื่อท่านและฟื้นคืนพระชนจากความตายพระเยซูเป็นกษัตริย์สวรรค์พระมหากษัตริย์สวรรค์และไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าอาจารย์เคยเห็นบากนรกและรู้ว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงและพระคัมภีร์ทรงสัญญาว่าผู้ใด ที่จะลงอกพระนามของพระองค์ต่อหน้ามนุษย์ ที่จะรับบาป ต่อหน้ามนุษย์พระนามของพระเยซูคริสต์ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะประกาศชื่อของท่านกับพระเจ้า พระเจ้ามีจริง นี่เป็นเส้นทางไปสวรรค์ ถ้าท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วย และไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้ สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวง สร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าจงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วยอย่าปล่อยให้มันไรโลลวงท่าน ไม่มีการกลับชาติมาเกิด มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะได้ครั้งเดียวหลังจากนั้นมีการพิพากษา
ไม่ได้ครับ
ไม่มีการกลับชาติมาเกิด
ผมก็รักพระเยซูนะ
ครับ โลก
แต่อย่าลบหลู่ดูหมิ่นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบได้ไหมครับ
ไม่ได้ดูหมิ่นครับ ไม่ได้ดูหมิ่นครับ พระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์เหนือบนพระทั้งปวง และพระเยซูเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ พระเยซูเท่านั้น นำมนุษย์ไปสวรรค์ได้พระเยซูเท่านั้น ลบล้างความบาปของมนุษย์บนไม้กางเขนพระเยซูเท่านั้น ไถ่ชีวิตของมนุษย์ออกจากความบาปค่าจ้างของความบาปคือความตายเด็กของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์พระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวงสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าไม่มีใครได้เปรียบเทียบกับพระเยซูได้ ถ้าสุบกันจะจะไปนรกเป็นความบาปค่าจ้างของความบาปคือความตายเด็กของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ การดื่มเหล้าสุราการสูบกัญชาเป็นความบาปทำให้ไปนรกความบาปทำให้เราตกนรกทำให้เราเป็นมลทิน ค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ลุกขึ้นสำหรับความชอบธรรมความชอบธรรมเชิดชูประเทศชาติแต่ความบาปทำให้ประเทศชาติเป็นมลทิน ใครจะขึ้นสวรรค์ต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์หันจากขวดเหล้าหันจากกัญชาหันจากปากรายหันจากรูปเคารพและมาหาพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์เหนือบนพระทั้งปวง พระเจ้าไม่อยู่สถานที่ก่อสร้างด้วยมือ แต่พระเจ้าอยู่ในสวรรค์ และพระเจ้าจะพิพากษาโลกนี้โดยการกระทำก็โดยพระเยซูคริสต์พระเจ้าจะพิพากษาการกระทำของมนุษย์ โดยพระเยซูคริสต์อาณาจักรของพระเจ้ากำลังจะเสด็จมาพระเยซูกำลังจะเสด็จมาไม่มีผู้ใดมาจากสวรรค์แต่พระเยซูกำลังจะเสด็จมาพระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซูเป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์พระเยซูเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ไม่มีกษัตริย์ใหญ่กว่าพระเยซูเพราะพระเยซูเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์พระเยซูเป็นหนึ่งในสวรรค์เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์และพระเยซูกำลังจะเสด็จมาไม่มีพระมาเปรียบเทียบกับพระเยซูได้ไม่มีพระมาโกนพระเยซูพระเยซูเป็นทั้งนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระเจ้าได้นกเว้นมาทางเราพระเยซูเท่านั้นนำไปสวรรค์ทางของมนุษย์เล็งถึงนรกทางของมนุษย์ไปนรกแต่ทางของพระเจ้าไปสวรรค์ พระเจ้าเท่านั้น นำมนุษย์ไปสวรรค์ได้จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วย พระเยซูเท่านั้นเป็นหนทางไปสวรรค์พระเยซูเท่านั้น ช่วยท่านรอดได้รอดพ้นจากความบาปและความตายความบาปทำให้ไปนรก ความบาปทำให้เราเป็นมลทิน ไม่มีผู้ใดล้างบาปได้พระคงท่านล้างบาปไม่ได้ แต่พระเยซูเท่านั้นลบล้างความบาปของมนุษย์พระเยซูเท่านั้นให้อภัยความผิดบาปของมนุษย์พระเยซูเท่านั้นมาเพื่อความบาปของท่าน มาตายเพื่อความบาปของท่าน ไม่มีการล้างบาปในพระอื่นแต่ในพระเยซูเท่านั้น ไม่มีการกลับชาติมาเกิดแต่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะได้ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นมีการพิพากษา ไม่มีเกิดอีกท่านเกิดแค่ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นพระเจ้าจะพิพากษาการกระทำของมนุษย์ จงกลับใจเสียใหม่พระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้ท่าน พระเยซูกำลังจะเสด็จมาจากสวรรค์ และผู้ที่ไม่รักพระองค์ผู้ที่ไม่รู้จักพระองค์ผู้ที่ปฏิเสธพระองค์จะไม่มีวันเห็นสวรรค์แต่จะต้องตายในความบาปและตกนรก ค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทั้งครอบครัวด้วยพระเจ้ารักท่านถ้าไม่รักไม่มา เราจะอธิษฐานเพื่อท่าน เพื่อจะให้พระเจ้าเปิดตาของคนไทย เพื่อคนไทยจะได้กลับจากความมืดมาถึงความสว่างและจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้า เพื่อคนไทยจะได้รับการยกโทษความผิดบาปของเขา และให้ได้รับมรดกด้วยกันกับคนทั้งหลายซึ่งถูกแยกตัวไว้แล้วโดยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรท่าน